สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์แนะนำอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆมาให้ด้วย แถมบางคนยังช่วยดูโฆษณาจนจบให้ด้วยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าแฟนฮ่องกงอารมณ์ยังค้างอยู่ค่ะ ประมวลภาพอีเวนท์ที่จัดขึ้นที่ฮ่องกงงานแฟนมีตครั้งแรกนอกประเทศต่างประเทศของคู่หลิงออม สร้างความประทับใจไม่รู้จบ จนถึงวันนี้ยังประมวลภาพ ตั้งแต่ตอนที่คู่หลิงออมเดินทางมาถึงฮ่องกง จนกระทั่งถึงวันงานแฟนมีตเขาถ่ายมาหมดเลยนะคะ ว่าก่อนจะเดินเข้างานอ่ะ จัดงานกันยังไง ตั้งสแตนยังไง มีให้คนไปถ่ายรูปยังไงบ้างแบบสวยงาม ของ souvenir ของที่ระลึกมีอะไรบ้าง แฟนๆที่ซื้อบัตรจะได้รับอะไรบ้างก็คือเขาเก็บเป็นความทรงจำแล้วก็พร้อมแชร์ให้กับเพื่อนๆหลายคนที่ว่าไม่ได้ซื้อตั๋วไม่ทันด้วย สร้างความอิจฉาตาร้อนให้กับ เหล่า FC เหล่าด้อมคนอื่นจนกระทั่งเหล่าด้อมคนอื่นบอกคนที่เก็บภาพมาโพสต์ให้นะ พอคนที่ได้ดูไม่ได้ไปเขาก็แซวบอกว่าเฮ้ยเธอไม่มีกลุ่มไลน์เพื่อนเหรอถ้าแปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายนะแต่จริงๆเขาไม่ได้เล่นไลน์กันหรอกเขาบอก แต่ถ้าแปลเป็นไทยมันก็เป็นแพลตฟอร์มเขาอะเอ้ยไม่มีไลน์กลุ่มเพื่อนหรอไปแชร์ในกลุ่มเพื่อนเล็กๆก็พอมาแชร์ตรงนี้ทำไมให้สาธารณะเขารู้ประมาณว่าหมั่นไส้ขั้นสุด นะคะ <laughs> คนที่เอามาโพสต์บอกเธอก็อย่าดูสิดูจนจบเลยใช่ไหมล่ะ แล้วแต่ละคนก็ยอมรับว่าแหะแหะแหะใช้เลยขอบคุณนะคะที่เอามาแชร์กันหลายคนสงสัยว่าสแตนที่จัดงานอยู่ข้างนอกที่ให้ถ่ายรูปอะทั้งหลายอะน่ารักน่ารักอะไรพวกเนี้ย ใครเป็นคนทำให้ หมายถึงว่าเป็นของ กิจกรรมของทางช่องเองที่ไปจัด นะคะหรือว่าเหล่าด้อมทำให้หลายคนบอกไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไปถึงงานมันก็ตั้งอยู่ให้ถ่ายรูปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนบอกเฮ้ยแล้วถ้างานจบมีใครเอาไหมอ่ะพวกสแตนพวกนี้ถ้าไม่เอาฉันอยากจะขออันนึงอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักไงคะหลิงออมขนาดเท่าตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาบอกโอ้ยเจ้าหน้าที่ในงานเขาเก็บกลับไปหมดแล้ว แต่สุดท้ายก็ได้คำตอบที่ว่าสแตนเหล่านั้นนะพวกน่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปหน้างานนะคะก่อนเข้างานก็คือ เป็นการ donate ของเหล่าด้อมม่วงของทางฝั่งจีนนะที่เอเคยทำไปคลิปหนึ่งอะค่ะเขาขอ donate การว่ามาช่วยกันนะเดี๋ยวจะมีซุ้มดอกไม้มีของที่ระลึกเต็มเพียบเลยมาช่วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ละคนก็บอกเฮ้ยให้ฉันช่วยอะไรได้บ้างก็คือเหล่าด้อมนะคะเหล่าด้อมทำให้จัดให้ นะสวยงาม มากๆ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะ เรียกได้ว่าบิวอารมณ์ขั้นสุดจนถึงขั้นที่ว่าแฟนบางคนบอกมาเก๊าฉันต้องไป เพราะมันจะเปิดขายตั๋ววันพุธนี้แล้วนี่ฮะ ที่เว็บเขารู้สึกซื้อได้อยู่ที่2เว็บที่มาเก๊าอ่ะ เขาบอกเลยค่ะ เตรียมแผนกันเลยว่าจะกดยังไงให้ได้ตั๋วจะไม่พลาดอีกแล้วงานนี้เขาวางแผนกันนะเหล่าแฟนๆนะ มาเก๊าระเบิดแน่นอนค่ะ มาเก๊าระเบิดแน่นอน ไม่รู้ว่าเว็บจะล่มเลยหรือเปล่า แต่ของมาเก๊าคงโอเคน่ะ ไม่น่าล่มหรอกเนาะเขาคงเนี่ยเตรียมการมาพร้อม แต่จะทำลายสถิติหรือเปล่า แค่นั้นแหละ ภายในชั่วโมงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าณตอนนี้เล่นกันเป็นนาทีแล้ว ภายในกี่นาทีบัตรขายหมดเกลี้ยงอะไรอย่างเนี้ย แน่นอนหลายคนเตรียมวางแผนแล้วหลายคนเท่าที่อ่านบางคนก็ได้มาแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามาอวดกันเล่นๆหรือว่าจริงจังอ่ะ เห็นอยู่ 2-3 เมนต์อ่ะ บอกเพื่อนเขาอ้างว่าเพื่อนเขาบอกเพื่อนเขาได้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เรียกได้ว่าขิงกันขั้นสุด <laughs> ขิงกันขั้นสุดจริงๆ มีแฟนไทยคนไหนจะบินไปมาเก๊าดูด้วยไหมฮะ มีวางแผนมาคนที่พลาดจาก แฟนมิตเมืองไทยอ่ะ มี plan มาจะไปมาเก๊ามีใครมะ เพราะว่าที่ฮ่องกงอ่ะ เหมือนได้ยินเสียงภาษาไทยนะ แสดงว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนไทยที่ไปทำงานที่นั่นนะเนอะ มาเก๊าก็ต้องมีคนไทยที่ไปทำงานที่มาเก๊าแหละ อาจจะเป็นคนไทยที่ทำงานที่นั่นมากกว่า เพราะว่าแฟนมีตที่ไทยใครที่พลาด เดี๋ยวรอ แฟนมีตครั้งต่อไปที่ไทยละกัน มีอยู่แล้วค่ะ แต่อาจจะรอนานหน่อยนะ เพราะต่อไปคู่หลิงออมน่าจะ World Tour Asia Tour ก่อนละกัน ขอบคุณข้อมูลท่านหนึ่งบอกว่า อเมริกาใต้ป่ะ น่าจะอเมริกาใต้ก็คลั่งคู่หลิงออมด้วยใช่ไหมคะ เอเห็นเหมือนกันนะ เห็นมีฝรั่งอะชื่อแมรี่บารอนอะไรก็ไม่รู้อะก็แล้วหน้าโปรไฟล์เขาเป็นฝรั่งเลยอะ ก็เข้ามาแบบ ติดตาม follow น้องหลิงน้องออมอยู่อะแล้วก็มีแฟนทั้งหนึ่งประจวบเหมาะมาบอกว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดถูกยังไงขออภัยนะ บอกอเมริกาใต้แฟนก็เยอะนะ FC น้องหลิงน้องออมเยอะนะ เฮ้ย ถ้ามันเยอะพอจะจัด แฟนมีตได้ก็น่าไปเปิดตลาดนะ ถูกมะ เอาเป็นว่าเบื้องต้นเรา หวังกันที่เอเชียก่อนละกัน เอเชียทัวร์นะ เห็นหลายคนก็ list มาให้แล้วเนอะ เวียดนาม ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ แล้วมาเลเซียจะได้ไปไหม เพราะมาเลเขาก็เคร่งศาสนาเหมือนอินโดไหมอ่ะ เขาก็อิสลามเหมือนกัน อิสลามก็เยอะแต่คนจีนก็เยอะ โอ้เนอะ แต่อินโดเนี่ยชัดๆเลยใช่ไหมคะว่าอิสลาม แต่มาเลอาจจะครึ่งๆมะ เขาหลากหลายมากกว่าเนอะมาเลอาจจะมีสิทธิ์ได้ไป นะ เห็นอยู่อันนึงเขมรก็บอกมาสิเขมรก็อยากเจอนะแต่เห็นมาแค่คนเดียวนะยังเพิ่งเห็นคนเดียว เพื่อนๆรอบๆบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะก็ดีนะ โนอิจฉาคู่น้องหลิงน้องออมอ่ะแล้วก็อิจฉาแบบ คือแฟนๆรักและเอ็นดูอ่ะภูมิใจแทนภูมิใจแทนไม่ได้อิจฉาหรอกภูมิใจแทนนะคะแล้วโอ้โหมีหลายคนบอกว่าน้องหลิงหน้าเหมือนอาเจียว ใครคืออาเจียว ก็คือเพลงจีนกวางตุ้งที่ตอนนี้กำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่คือฮิตมากคนดันเอากลับมาฟังอีกครั้งต้องเป็นเวอร์ชันน้องหลิงด้วยนะเพราะอย่างที่บอกว่าเพลงนี้มันเป็นของคู่ทวินวงทวินใช่ไหมมันจะมีอาเจียวอาซาแต่ถ้าจะไม่ผิดใครรู้ข้อมูลรู้สึกจะเป็นคนที่ชื่ออาซาเป็นคนร้องใช่ไหมแต่คู่ทวินเขาอีกคนหนึ่งคือชื่ออาเจียวแล้วอาเจียวใช่น้องหลิงมีคล้ายๆนะน้องหลิงเป็นคนแปลกอ่ะหน้าเหมือนซุปตาหลายๆคนผสมกันมีหน้าน้องหลิงต้องมีคนเคยทักน้องหลิงว่าหน้าเหมือนคนนั้นคนนี้คนนู้นไปหมดแน่เลยจริงๆบางมุมนะก็เหมือนคุณจุ๋ยวรัทยานะอันนี้ความเห็นส่วนตัวของเอนะจริงๆบางมุมก็เหมือน ฟ่านปิงปิงอาจจะอยู่ที่สไตล์การแต่งหน้าด้วยอะตาแบบหวานๆเหมือนฟ่านปิงปิง แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะบางครั้งเหมือนคุณจุ๋ยบางครั้งเหมือนฟ่านปิงปิงบางครั้งก็เหมือนอาเจียวเนี่ยเดี๋ยวถ้าหารูปอาเจียวเจอนะจะมาแปะให้ บางครั้งยังมีอีก บางทีช่วงล่างวันนั้นเอเห็นเหมือนใครนะ หน้าเหมือนหลายๆคนหน้าน้องหลิงอะเก๋ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหน้าเก๋คือเปลี่ยนหน้าทีหน้าก็เปลี่ยนไปทีคือมันเปลี่ยนมูดได้ง่ายอะแต่งหน้าทีแล้วหน้าเปลี่ยนอะอย่างเงี้ยวงการบันเทิงเขาชอบมันทำอะไรมันเล่นอะไรได้หลากหลายไง ใช่ไหม แล้วบางคนก็มีบอกว่าเหมือนกวนจือหลินใครเกิดทันบ้างก็คล้ายๆก็คล้ายๆช่วงปากวันนั้นเอ๊ะช่วงตั้งแต่จมูกลงมาเหมือนใครนะ เดี๋ยวนึกออกจะมาบอกคือบางทีก็หน้าเหมือนคนนั้นก็เหมือนคุณแอฟก็มีใช่ไหมบางทีก็หน้าเหมือนคุณแอฟแสดงว่าหน้าน้องหลิงอะเก๋คือเปลี่ยนได้ไปตามการแต่ง อ่ะท้ายสุดมาฝากกันค่ะกับผลงานถ่ายแบบล่าสุดของคู่หลิงออมนะ หัวจีนค่ะนิตยสารหัวจีนนะกลูอันนี้จะเป็นสไตล์แนวสดชื่นน่ารักน่ารักนะคะ ให้ฟีลละมุนอีกแล้วนะอ่ะใครคิดเห็นอย่างไรมีอะไรมาเสนอแนะเชิญคอมเมนต์กันด้านล่างให้มันระเบิดระเบ้อไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ